อ้าว เถิดเทิงลูกทุ่งครับผมในจังหวะกลองยาว
เร็วๆเต็งเอ้ยเร็วๆเก็บมาเลยตานูรถเอ้มาเตือนเม็ดนูไม่ดูรถเล่แล้วมาเลยที่เต็ง
อ่ะรถก้องโรงพยาบาลสมเด็จนาทวีก็เลย
ก็จำได้แล้วละเต็ง
ก็บุญมาเลยนุ้ยตั้งโรงพยาบาลก็จัดตรวจป้าป้าสามัคคีอะไรได้อาจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นี่
อันแล้ววะเต็ง
เอออย่าตามมาเอากว้าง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 
คณะกรรมการที่ปรึกษาโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถณอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาร่วมกับชมรมโต๊ะอิหม่ามอำเภอนาทวีและโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชินีนาถณอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานทอดผ้าป่าเพื่อหารายได้จัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อรองรับการขยายของโรงพยาบาลโดยมีกำหนดการดังนี้ไทยมุสลิมร่วมดื่มน้ำชาในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.ไทยพุทธร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีในวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคมนี้เริ่มเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ถึง เก้า ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง และ หนึ่งศูนย์สาม ขอให้ผู้ร่วมทำบุญมีแต่ความสุขความเจริญตลอดกาลนานเทอญ
ตั้งใจแล้วมาช่วยเป็นกลุ่มตั้งใจแล้วมาช่วยเป็นกลุ่มมาทั้งสาวทั้งหนุ่มและช่วยด้วยศรัทธา นี่แหละน้ำใจของคนบ้านนอกล่ะ